อาจารย์คะ ถ้าหย่ากับสามีแล้ว หนูยังจะใช้นามสกุลของเขาต่อไปได้ไหมคะ
ประเด็นนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัดเจนครับว่า การสมรสสิ้นสุดลงด้วยการหย่า หรือเมื่อศาลพิพากษาเพิกถอนการสมรสตามมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติชื่อบุคคล พศ สองพันห้าร้อยห้า ข้อตกลงเรื่องการใช้นามสกุลของคู่สมรสก็สิ้นสุดลงไปโดยอัตโนมัติครับ
หมายความว่า หนูไม่สามารถใช้นามสกุลของเขาได้อีกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะมาตรา สิบสอง ของพรบชื่อบุคคล ที่ให้คู่สมรสตกลงกันว่าจะใช้นามสกุลใด ใช้ได้เฉพาะในระหว่างที่ยังสมรสกันอยู่ เมื่อหย่าแล้ว ข้อตกลงนี้ก็สิ้นสุดทันทีครับ
แล้วทำไมกฎหมายถึงกำหนดแบบนี้คะ
เหตุผลคือ นามสกุลไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคู่สมรส แต่เป็นชื่อที่ใช้ร่วมกับเครือญาติทั้งหมด ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า ถ้ามีคนหนึ่งในตระกูลทำความดี ความภูมิใจก็ส่งผลไปถึงเครือญาติร่วมสกุล ในทางกลับกัน ถ้ามีใครทำผิดกฎหมาย หรือเสื่อมเสีย ก็ส่งผลเสียไปถึงเครือญาติที่ใช้นามสกุลนั้นด้วย
แล้วแบบนี้จะเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่คะ
ไม่ครับ ศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่ามาตรา สิบสาม วรรคหนึ่งใช้บังคับเท่าเทียมกับคู่สมรสทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง หรือมีเพศสภาพใด จึงไม่เป็นการเลือกปฏิบัติ และไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่คุ้มครองความเสมอภาคของบุคคล สรุปท้ายคลิป เมื่อหย่าหรือศาลเพิกถอนการสมรส ข้อตกลงการใช้นามสกุล สิ้นสุดลงทันที มาตรา สิบสาม พรบชื่อบุคคล คู่สมรสที่เลิกกันแล้ว ไม่อาจใช้นามสกุลของอีกฝ่ายต่อไปได้ หลักการนี้มีเหตุผลเพื่อคุ้มครองเครือญาติในตระกูลเดียวกัน ศาลรัฐธรรมนูญยืนยันว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ความเสมอภาค คำวินิจฉัยที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด